ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ท่องเลยคืนนี้ สวดสั้นๆ เรียกทรัพย์มา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ปลดหนี้ได้เร็ว โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ไม่ขัดสนเหลือกินเหลือใช้ ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบใด คาถานี้ยังได้รับการแนะนำต่อๆกัน และร่ำลือในอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวดเก้าจบ สามสิบจบ หรือร้อยแปดจบก็ตาม หากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ซึ่งหลายๆคนที่นำไปปฏิบัติ ก็ล้วนแล้วแต่พบเจอกับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น เช่นมีโชคลาภไหลมาเทมา สวดและปลดหนี้ได้เร็ว อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านได้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนาจนเป็นสมาธิระดับฌานแล้ว ก็ยิ่งบังเกิดผลเร็วและมากมายทวีคูณเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ได้สอนให้ลูกศิษย์สวดเพื่อความคล่องตัวทางการเงิน ซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ปฐม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วน จนกระทั่งผ่านไปสี่ปีจึงครบบท แต่ในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะ จนกระทั่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จองค์ประถมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคาถานี้ เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้เผยแพร่แจกจ่ายต่อๆกัน และประสบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของพระคาถาเงินล้านมาจนถึงปัจจุบัน โดยบทสวดพระคาถาเงินล้านว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ครับสำหรับเคล็ดวิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลทวีคูณนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า สิ่งที่ต้องคำนึงและปฏิบัติตนให้ได้ก็คือ หนึ่ง ควรมีความเพียรและสัจจะ โดยสวดเป็นประจำทุกวันตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่นตั้งใจจะสวดอย่างน้อยสามจบ เราก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกวัน หรือจะต้องไม่น้อยกว่านั้น ดังที่ตั้งใจก่อนหน้า แต่เราก็สามารถสวดมากกว่าสามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังจะพอสวดได้ เมื่อเรามีสัจจะ ก็ย่อมส่งผลในเรื่องบารมี สั่งสมเพิ่มพูน ทำให้สำเร็จผลเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลมากครับ สอง ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน วิธีนี้จะขอแนะนำง่ายๆ ก็คือการใส่บาตรทุกวันครับ ซึ่งก่อนใส่บาตรก็ให้ว่าพระคาถาเงินล้านก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นไปตากบาตร หมั่นทำเป็นประจำ จะช่วยโชคลาภบังเกิดไวขึ้นครับ สาม หากไม่สะดวกตักบาตร เราก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ครับ เมื่อได้จำนวนพอสมควรหรือมีโอกาสเหมาะ ก็นำไปทำบุญเป็นค่าภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ครับ สี่ เมื่อได้ผลแล้ว ก็ไม่ควรนำไปโอ้อวดผู้อื่น จะทำให้โชคลาภหดตัวหรือขาดช่วงไปได้ ห้า ควรสวดด้วยจิตที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิ บทสวดจึงจะมีอานุภาพ ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้าครับ และ หก ควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาด ครับ ดังเช่นประสบการณ์ตรง ของผู้สวดพระคาถานี้เป็นประจำ ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน โดยหญิงผู้นี้ เธอได้เล่าไว้ดังนี้ครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น โดยออกแบบและให้โรงงานตัดเย็บให้ ตอนแรกที่สวดพระคาถาเงินล้าน ดิฉันไม่คิดอะไรเลย ก็คิดแค่ว่าจะลองสวดดู ไม่น่าจะเสียหาย สวดเพื่อเจริญสติ สวดไม่ได้ก็เปิด ยูทูบ ฟัง แล้วก็สวดตาม สวดทุกวัน มากบ้าง น้อยบ้าง วันไหนไม่ได้สวดก็เปิดฟัง จนทุกวันนี้สวดได้ด้วยตนเอง หลังจากสวดมาหนึ่งเดือน ก็ปรากฏว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แบบที่ดิฉันไม่รู้ตัว เช่นมีลูกค้ามาชอบเสื้อผ้าที่เราออกแบบ ซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ และแนะนำลูกค้าคนอื่นๆมาที่ร้าน ทำให้มีลูกค้าเข้าร้านตลอด มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน และล่าสุดนี้ คือตื่นเช้ามาก็รับเงินวันละ สองพัน บาท ตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลย โดยไม่ได้ทำการงานอะไร คือลูกค้าจะโทรมาจองเสื้อผ้าไว้ แล้วมารับตอนเปิดร้าน จากที่เมื่อก่อนต้องเหนื่อยยากลำบาก กว่าจะขายของได้แต่ละชิ้น จะทำอะไรก็ขอวงเงินกู้ ไอเดียการออกแบบเสื้อผ้า จากที่ไม่เคยมี จากที่เคยออกแบบแล้วไม่สวย กลับมีไอเดียในหัว ค่อยๆลอยมาเรื่อยๆ มาเองมาเรื่อยๆ แบบถูกใจลูกค้า เสื้อผ้าก็ขายดี มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก จนผลิตแทบไม่ทัน แถมเดือนหน้าจะได้เปอร์เซ็นต์จากการเป็นนายหน้าขายที่ดิน ที่ไม่เคยคิดว่าจะขายได้ แต่แนะนำเพื่อนเข้ามาดูที่ดินข้างๆที่เจ้าของเสนอขาย กลับถูกใจและตกลงซื้อขายทันที เปรียบเหมือนชีวิตพบเจอทางสว่าง พบเจอแต่สิ่งดีๆแบบไม่คาดคิดมาก่อน ส่วนเรื่องเงินงอก ดิฉันการันตีว่างอกจริงค่ะ แต่เขาห้ามอวด หลังจากที่ดิฉันสวดแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้น ดิฉันได้แนะนำเพื่อนให้ไปลองทำดู ก็มีคนออเดอร์สินค้าของเพื่อนเยอะขึ้นเช่นกัน โดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นผลของการสวดพระคาถาเงินล้าน ทำให้อยากได้อะไรก็ได้มาโดยง่าย และบุคคลที่ยืนยันว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรๆกับเราแน่นอน ตอนนี้ก็กลับไม่ให้การสนับสนุนแล้ว และคอยฟังไอเดียของเราว่าพัฒนาต่อไปได้ยังไง เสนอทุนในการขยายร้าน แถมมีลาภลอยถูกหวยบ่อยๆ จากที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะสวดและฟังไปเพื่อพุทธานุสติ แต่ตอนนี้คือได้ผลเกินคาดค่ะ ทุกอย่างดีขึ้นมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หนี้สินรุงรัง ดิฉันก็ขอแนะนำนะคะ ให้ลองสวดดูกัน ที่สำคัญ เราอย่าลืมรักษาศีลห้าให้ครบ ไม่ยุยงยินดีเมื่อบุคคลอื่นผิดศีล ครับ และอีกหนึ่งเรื่องราว ของชายผู้หนึ่งได้เล่าว่า โดยปกติแล้ว ก่อนหน้านี้ผมจะเป็นคนที่ใช้เงินเติบมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวกินเหล้า ผมก็มักจะเป็นเจ้ามือทุกงวด อีกอย่างก็คือ ผมบ้าหวยมากครับ เล่นหวยงวดละเป็นหมื่น แต่หลังจากที่ท่องคาถาเงินล้าน และมาปฏิบัติกรรมฐาน ผมก็เลิกเด็ดขาดเลยครับ เรื่องพวกนี้มันไม่มีในสมองแวบมาในความคิดเลย ไม่มีความอยากเลย แถมเหมือนตัวเองจะทำอะไรก็ละเอียดละออขึ้น ขยันขึ้น ทำงานมีขั้นมีตอนและเป็นระเบียบขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันครับ ช่วงน้ำท่วมปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจแย่ ของก็ขายไม่ได้ เนื่องจากคนซื้อไม่มี ผมเอาเงินเก่ามาผลาญจนหมด แถมยังเป็นหนี้อีกบานเบอร์ ไอ้ผมมันก็เข้าตาจนแล้วนี่ครับ ตอนนี้ติดหนี้อยู่เป็นหลายแสน ทุกข์หนักหาที่ระบาย ไปกินเหล้า ไปเที่ยว แต่จะด้วยความโชคดีของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไปเจอเว็บธรรมะที่มีธรรมะของหลวงพ่อ ผมเลยโหลด เอ็ม พี สาม ของหลวงพ่อมาฟัง ฟังไปฟังมาก็ไปสะดุดอยู่ช่วงหนึ่ง ว่าถ้าหากใครภาวนาคาถาเงินล้านจนเป็นฌาน ท่านบอกว่า เรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ขัดสน จะเหลือกินเหลือใช้ ก็ลองมันทุกวิถีทางแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจท่องก่อนนอนทุกวันครับ วันละเก้าจบไม่ขาดเลยสักวันทั้งเช้าและเย็น แม้วันไหนจะเหนื่อยแสนเหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เพราะอยากพิสูจน์คำพูดของหลวงพ่อว่าจริงแท้แค่ไหน พอสวดได้สักระยะ ผมก็ทั้งสวด ทั้งนั่งภาวนา เดินภาวนา ทำต่อเนื่องไปเกือบสองเดือน ในช่วงที่ทำกรรมฐานนี้เอง จิตไม่มีความอยากไปเที่ยว ไม่อยากกินเหล้า แต่ก็ยังขายของ ส่งของให้กับลูกค้า ปกติก่อนหน้านั้น ลูกค้าจะน้อยมาก แปลกมากครับ ผมภาวนาไปสักสิบห้าวัน ก็เห็นเริ่มมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะ จนผมทำไม่ทันต้องรับลูกน้องเพิ่ม เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ผมปลดหนี้เก่าที่ค้างไว้เกือบหมด น่าอัศจรรย์ใจมากครับ แต่มีเรื่องอัศจรรย์กว่านั้น คือโดยปกติแล้วช่วงหลังๆ ผมจะละเอียดละออกับเรื่องเงินเป็นพิเศษ ฉะนั้น หลังขายของเสร็จ ผมจะนับเงินก่อนจะเข้าเซฟทุกครั้ง ซึ่งผมจะนับแบบละเอียดจริงๆ คือนับสองรอบ หลังจากนั้น ก็จะนับก่อนจะเอาเข้าธนาคารอีกรอบ หรือก่อนจะไปใช้อย่างอื่นอีกรอบ มีวันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมนับเงินเสร็จ ผมก็จะแยกๆแบงค์พัน แบงค์ห้าร้อยไว้ต่างหาก และแบงค์ย่อยๆต่างๆ ผมก็จะนับเป็นปึกๆ ปึกละร้อย จากนั้นก็ไปอาบน้ำ สวดมนต์ทำสมาธิ และนอนทำสมาธิจนหลับไป ตอนเช้าผมก็มาเปิดเซฟ เพื่อจะนับเงินก่อนจะนำเงินไปเข้าธนาคาร หรือเอาไปใช้จ่ายค่าลูกน้องอะไรสักอย่าง พอนับเงินปึกแรก ก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไมแบงค์พันมันเกินมาปึกล่ะ ใบสองใบ คิดในใจ ผมก็เลยนับใหม่อีกสองรอบ เป็นไปได้ไง ยอดมันเกินมาตั้งเจ็ดพัน เกินมาปึกละสองใบบ้าง ปึกละใบบ้าง ก็เรานับสองรอบก่อนนอน แถมจดยอดทำบัญชีไว้แล้ว เงินมันออกดอกได้หรือไง นี่ก็อัศจรรย์แท้ จะบอกว่าเรานับผิดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าผิดทำไมมันผิดเยอะจริง ผมแปลกใจอัศจรรย์ยิ่งนัก แถมงงเป็นไก่ตาแตก จู่ๆเงินก็โผล่มาได้ตั้งเจ็ดพัน ทำให้ผมหวนกลับไปทบทวนคำพูดของหลวงพ่อที่เคยบอก มันเป็นจริงทุกประการดังที่ท่านบอก ตลอดช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ผมทำทาน รักษาศีล และทำสมาธิภาวนา ก็เกือบสองเดือน ชีวิตผมดีขึ้นทันตา เพราะธรรมะหลวงพ่อจริงๆ ผมเลิกอบายมุขทุกอย่าง ผู้คนรอบข้างมองผมดีขึ้น ผมปลดหนี้ได้ แถมยังเหลือกินเหลือใช้ตามอัตภาพ ก็ด้วยอานุภาพของพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์หลวงพ่อฤาษี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ